สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับว่าสวิตช์ vacuum ในรุ่น Isuzu D-Max ปี 0506 นะครับอยู่ตรงไหนนะครับผมก็มีพี่ๆหลายคน ยังถามเข้ามายังหาไม่เห็นบ้างก็มีนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับในรุ่น Isuzu นะครับผม ก็นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ของท่อร่วมไอดีนะครับผมซึ่งผมได้ถอดออกนะครับ เพราะว่าผมจะทำการเปลี่ยนท่อน้ำตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นท่อร่วมไอดีนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น หัวเพลานะครับ เหล็กที่เชื่อมหัวเพลานะครับผม เชื่อมต่อกับหัวเพลานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มันจะเป็นไดสตาร์ทนะครับผม มันจะเป็นไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมชี้นะครับจะเป็นไดสตาร์ทนะครับผมสวิตช์ vacuum นะครับเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับผมเห็นนี่ผมชี้ไหมครับ สวิตช์ vacuum จะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ติดกับเสื้อสูบเลยนะครับผมมันจะอยู่ข้างในนะครับผม มันจะอยู่ข้างในแต่ถ้าให้เราดูไดสตาร์ทนะครับ ตรงนี้นะครับผม ไดสตาร์ทตรงนี้นะครับสวิตช์ vacuum มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะติดกัน แค่เราขันน็อตนะครับเนี่ยน็อตเบอร์ 12 นะครับ เวลาถ้าเราสแกนเจอโค้ดของสวิตช์ vacuum นะครับ ก็ให้เรานะครับใช้ ประแจบล็อกเบอร์ 12 ขันน็อตตรงนี้ออกมา 1 ตัวนะครับ แล้วก็ถอด ท่อลมตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดท่อลมตัวนี้ มันจะมีท่อลม 2 ตัวนะครับผม ก็ถอดท่อลมออกนะครับ แล้วก็ปลดปลั๊กตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยปลั๊กสีเขียวๆนะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ ผม ปลดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราสแกนเจอโค้ดว่าตัวนี้เสียนะครับ อันนี้ที่อยู่เป็นที่อยู่ของสวิตช์ vacuum นะครับ ผมในรุ่นอีซูซุนะครับ ผม ปี 0506 หรือว่าเชฟนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ ในมุมชิดๆนะครับผมนี่นะครับที่อยู่ ของสวิตช์ vacuum นะครับผมมันจะอยู่ติดๆกับไดสตาร์ทอันนี้ไดสตาร์ทนะครับ อันนี้ไดสตาร์ทนะครับผมอันนี้ก็สวิตช์ vacuum นะครับเนี่ย ให้ดูมุมกว้างๆนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้าปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อร่วมไอดีนะครับ ตัวนี้จะเป็น EGR นะครับ มันก็จะอยู่ข้างล่าง EGR นะครับ แต่ถ้าเราลงเข้าไปอีกนะครับ ลงเข้าไปอีกนะครับ มันก็จะเป็นไดสตาร์ทนะครับ และ ลูบๆคลำๆมาครับ มันก็จะเป็น สวิตช์ vacuum ตัวนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ vacuum ตัวนี้นะครับก็ชอบเสียเหมือนกันนะครับ ผมทำให้อาการรถล็อกรอบนะครับ ผมเหยียบไม่ออกเลยนะครับ ผมเนี่ยตัวนี้ ส่วนพี่ๆคนไหนสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามสอแจะดีเซลด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมที่อยู่ของสวิตช์ vacuum นะครับ แบบ ชัดๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ